การเพิ่มนักศึกษาเข้าร่วมชั้นเรียน อาจารย์สามารถเชิญนักศึกษาให้เข้าร่วมชั้นเรียน หรือใช้รหัสกับนักศึกษา เพื่อให้นักศึกษาเพิ่มตนเองเข้าชั้นเรียน นอกจากนี้อาจารย์ยังสามารถใช้ เชิญนักศึกษาให้เข้าร่วมชั้นเรียน 1. คลิกชั้นเรียนที่คุณต้องการเพิ่มนักศึกษา 2. คลิกหมายเลข 1 หลังจากนั้นให้เลือกว่าจะให้นักศึกษาเข้าร่วมชั้นเรียนด้วยวิธีใด หากให้เข้าร่วมด้วยรหัส ให้บอกรหัสดังหมายเลขที่ 3 ให้นักศึกษาเข้าร่วมด้วยตนเอง หากใช้วิธีเชิญนักศึกษาให้คลิก ดังหมายเลข 2 นำนักศึกษาออกจากชั้นเรียน เปิดชั้นเรียน และคลิกดังหมายเลข 1 หลังจากนั้นให้ติ๊กที่หน้าชื่อของนักศึกษาที่ต้องการลบออกจากชั้นเรียน แล้วคลิกดังหมายเลข 2 และเลือกลบ และกดยืนยัน